ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับ เลขดับปักหลักให้เพื่อนๆมาได้รับชมกันนะครับ นะ เลขดับนะครับ ดังนั้นนะครับ ดับในแต่ละสูตรนะครับ มีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถูกน้อยจะถูกมากกว่าผิดนะครับแอดก็ยังใช้ต่อในส่วนตัวนะครับมาดูนะครับ สำหรับ ข้อมูลดับร้อยบนนะครับ ก็เดินดีมาทั้งหมด20 28 29 งวดนะครับยังไม่ผิดนะร้อยบน แต่เขียนย่นมาให้ระยะ ในตัวสั้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันดับนะครับเนาะ ดับนะครับเป็นเลขดับนะ มาดูนะครับ ดับร้อยบนสูตรที่1นะครับเพื่อนๆก็จดสูตรไว้ก็แล้วกันนะครับ10ล่างบวก7นะครับเนาะ ก็คำนวณแล้วก็มี7 7 7 6 3 2 8นะครับแล้วก็ดูนะครับ7 7นี่คือพลวัน ดับหลักร้อยนะครับได้7อันนี้ก็เป็น0 7เป็น1นะครับไม่มีเนาะ7ไม่มี6ไม่มีนะครับ3ไม่มี2ไม่มีนะครับ8ไม่มี1ไม่มีนะครับ5ไม่มี4ไม่มี2ไม่มีและงวดที่จะถึงนี้นะครับของวันที่1พฤศจิกายนนะครับ65นะครับ เลขที่ดับก็คือเลข8และเลข2ดับในหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะครับดับหลักร้อยในเลขได้แก่เลข8และเลข2นะครับอ่ะ และในช่วงท้ายๆคลิปนะครับเอสจะไม่ได้เขียนใส่กระดาษแต่เอสจะเขียนใส่ ชุดหน้าบอร์ดให้เพื่อนๆนะครับ ว่าดับตำแหน่งอะไรตรงไหนบ้างมีเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเอสจะ เขียนเป็นตัวเลขให้ชัดเจนอีกหนึ่งครั้งเนาะอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะเป็นสักครั้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอสนะครับ จะ ดูพาดูวิธีทำตรงนี้นะครับส่วนสูตรที่2นะครับ ก็ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับเนาะก็บวกออกมาแล้วนะครับก็ดู ได้นะครับนี่คือเลขดับนะครับดับ2พอเราออก0 1 2ไม่มีเลข2นะครับดับ0ไม่มี เลข1ในหลักร้อยนะครับดับเลขหลักร้อยเลข2เพราะว่าดับรางวัลดับหลักร้อยนะครับเลข2อันนี้ก็เป็นเลข8นะครับดับเลข6อันนี้ก็เป็นเลข4ดับเลข8นี่ก็เป็นเลข4ดับเลข8นี่ก็เป็นเลข5นะครับดับเลข0ก็เป็นเลข5ดับเลข0ก็เป็นเลข3ดับเลข6ก็เป็นเลข7ดับเลข4ก็เป็นเลข6ดับเลข2ก็เป็นเลข1ดับเลข2ก็รอผลของวันที่1อ่ะ นะครับสูตรดับร้อยบนได้ไปแล้วนะครับได้แก่8และ2เนาะสูตร2สูตรนะครับอ่ะทีนี้ไปดูสูตรดับ10บนนะครับอ่ะ10บนนี่ยังเดินยาวต่ออยู่นะครับ30กว่างวดแล้วนะครับเนาะใช้ลดต้นทุนนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูสูตรดับ 10 บนนะครับ ดับปักหลักเลยนะครับ ให้เลือกใช้ดับปักหลักอย่าเลือกใช้ดับเป็นดับบนทั้งหมดคือดับร้อย10หน่วย ผมมัน ไม่ค่อยพูดตรงก็ไม่ค่อยแม่นเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ แต่มัน หลุดกับเข้ามาสูสีกันแอดก็เลยไม่ใช้แอดใช้สูตรดับปักหลักอย่างเดียวดีกว่านะครับ ก็มาดูนะครับสูตรที่1นะครับใช้หลัก 10 ล่างบวก3นะครับสูตรที่2นะครับก็ใช้หลักหน่วยนะครับหมุนครั้งที่4นะครับบวก2เนาะก็ สูตรที่ 1 2 ก็มี 3 กับ8ผลวันออก 196นะครับก็เลข 10 อยู่ที่เลขดูที่ปากกาแดงนะครับก็เป็นเลข9นะครับ นะดับ 3 4 เลข 10 เป็นเลข0นะครับดับ 2 กับ 8 หลัก 10 เป็นเลข 1 ดับ 9 4ผลวันออกดับ หลัก 10ผลวันเลข 10 ก็คือเลข0นะครับ ดับ 8 3 หลัก 10 คือ 9 ดับเลข 4 2 ตัวนะครับสูตร1สูตร2ผลออกมาคือ 5 8 3 เลข 8 หลัก 10 คือเลข 8 นะครับดับ 7 8 หลัก 10 คือเลข 3 นะครับดับ 1 2 นะครับผลรางวัลคือ 703 ดับเลข 10 คือ0ผลของเลข 10 ก็คือเลข 0 ดับ 1 2 นะครับ ดับพูดไปพูดไปพูดมาเอ็ดงงลืมเลยนะ <laughs> งงตัวเองเนาะดับต่อมานะครับ0กับ 4 ดับหลัก 10 นะ0กับ 4 ดับ 0 กับ 4 หลัก 10 คือเลข 6 นะก็ผ่านนะครับ ดับ 8 กับ 6 ดับ 8 กับ 6 นะครับ หลัก 10 คือเลข 0 เนาะก็ผ่านนะครับอ่ะ30 งวดเนี่ย ถูกมาแน่นอนนะครับอ่ะแอดจะไม่ตีถูกนะครับ ก็ดูเอาที่สังเกตให้เพื่อนๆสังเกตเอาที่ปากกาแดงก็แล้วกันนะ ดับงวดนี้นะครับก็คือ 1 และ 4 นะครับ ดับหลัก 10 บนนะครับ1พฤศจิกายนนะ ติดเด่นชนเด่นของใครแอดก็ขออภัยก็แล้วกันนะ มาดูนะอันนี้คือดับ 4 และ 1 นะครับนี่นะครับ ดับ 10 บนคือ 4 และ 1 1 และ 4 นะทีนี้ไปดูสูตรดับหน่วยบน 2 สูตรเช่นกันนะครับเนาะก็มีเข้ามีหลุดอยู่เช่นกันสูตรสำหรับสูตรนี้นะครับ หลุดมีหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะสูตรนี้ 30งวดเอจำได้นะ30งวด ก็ ผิดอยู่ประมาณ 2 งวดมั้ง3งวดมั้ง <laughs> นะครับ ก็อย่างน้อยก็ถูกมากกว่าเข้าเนาะก็ไว้ใจได้นะครับ ก็ใช้นานอยู่อ่ะสูตรที่1นะครับใช้หลัก 10 ล่างนะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักหน่วยล่างบวกนะครับ หน่วยหมุนครั้งที่ 3 แล้วก็ หลักหน่วยนะครับ หมุนครั้งที่1นะครับ ก็คือหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3เนาะนะครับอ่ะมาดูเลขดับหน่วยบนกันนะครับ ดับหน่วยบนนะครับ ดับ 0 กับ 3 ผลหลักหน่วยก็คือเลข6นะครับ ดับ 0 และ 2 หลักหน่วยก็คือเลข 7 ดับเลข 9 2 สูตร หลักหน่วยคือเลข 7 ดับ 6 กับ 0 ดับหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข5นะครับ ดับ 5 กับ 1 หลักหน่วยคือเลข 4 ดับ 1 กับ 4 หลักหน่วยคือเลข3นะครับ ดับ 4 กับ 7 หลักหน่วยคือเลข 2 ดับ 8 และ2นะครับผลหลักหน่วยก็คือเลข3นะครับ ดับ 7 2 ตัวนะครับ0 1 0 2 ดับ ผลหลักหน่วยคือเลข9เนาะ ดับ 5 กับ 4 นะครับผลลัพธ์ออก106 หลักหน่วยก็คือเลข 6 นะครับ ก็ผ่านมาทั้งหมดเลยแอดยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับ เดินดี 20 28 29 30งวดนี่แหละนะครับนะสูตรนี้ถ้าร้านให้ดูเขียนยังไง ไม่หมดหรอกครับ ไม่พอหรอกกระดาษเนาะแอดก็เลยยกตัวอย่างให้ชมดีกว่าสำหรับ1พฤศจิกายนครับเลขที่ดับก็คือ นะครับ1และ9นะ นี่นะครับดับ หน่วยบนนะครับนะ ดับหน่วยบนรวบรวมสับเสร็จก็คือ110หน่วยแอดลงให้ครบไปหมดแล้ว ทีนี้ไปดูสูตรหลัก10ที่ตัดนะครับที่แอดใช้ตัดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักพันบวก10บนนะครับสูตรที่ 2 ใช้หลักพันบวก10บนบวก10ครั้งมวลครั้งที่ 4 สูตรที่ 3 หน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็เป็นรับออกมาเอามาดูนะครับ งวดแรกแอดยกตัวอย่างที่ให้ชมนะครับ ก็จะมีดับหลัก10ก็มี 6 9 2พอเราออก 0 2 ดับ10ล่างคือเลข0นะครับ ดับเลข 6 9 2 ก็ผ่านนะครับ ทีนี้นะครับ10ล่างคือเลข9นะครับ10ล่างคือเลข9นะครับ ดับก็มี 8 3 4 ก็ผ่านนะครับ ดับ 10 ล่างนะครับมี 1 1 4 10 ล่างคือเลข 6 ก็ผ่านนะครับอ่ะนะครับ10 ล่างคือเลข 5 ดับ 2 6 2นะครับ3สูตรเนาะดับ10 ล่างคือเลข1นะครับ ดับ 6 6 0 ก็ผ่านนะครับ10 ล่างงวดต่อมาคือเลข4นะครับ ดับก็มี 8 3 5 นะครับ10 ล่างคือเลข 8 ดับ 10 ล่างก็มี 4 6 9 นะครับ ก็ผ่านนะครับ10 ล่างก็คือเลข 7 นะครับงวดต่อมาเนาะดับ 2 3 6 นะครับ ก็ผ่านนะครับงวดต่อมานะครับ10 ล่าง ดับ10 ล่างคือเลข 5 นะครับ ดับ 3 6 0 ก็ผ่านนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ10 ล่างเนี่ยคือเลข 1 ดับ 0 9 0 ก็คือดับได้มี 2 ตัวเนาะแต่ถ้างวดไหนมันสูตรไหนมันไม่ชนกันก็ดับ 3 ตัวก็เพิ่มจำนวนหน่อย ก็ลดต้นทุนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ดับก็มี 3 2 0 นะครับสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ดับ 320 เนาะ ทีนี้ไปดูดับหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเอสจะ ลง หน้ากระดาษใหญ่ให้นะครับ ดับปักหลักเนาะทีนี้ดับหลักหน่วยบนก็ ไม่แพ้กันนะครับ30 งวดเนาะก็มีผิดสูตร แล้ว1งวดนะก็ถือว่า ถูกมากกว่าเข้านะครับก็ใช้ได้นะครับเนาะก็ใช้ได้เอาไปแล้วต้นทุนนะครับเพื่อนๆนะเอามาดูนะครับวิธีทำนะครับ สูตรที่ 1 ใช้ 10 ล่างบวก 1 สูตรที่ 2 ใช้หลักหน่วยล่างนะครับ เป็นตัวยืนเนาะ ทำยังไงนะครับเอามาดูนะครับหลักหน่วยล่างคือเลข 2 ดับมี1และ6นะครับ งวดต่อมานะครับ หน่วยล่างคือเลข 2 สูตรที่ 1 ดับ 1 สูตรที่ 2 ได้เลข 2 ก็ผิดไป 1 งวดนะครับก็ต่อนะครับงวดต่อมานะครับก็ผิดไป 1 งวดนะครับสำหรับสูตรที่2นะครับผิดงวดแรกเลยตัวนี้นะครับต่อมาหลักหน่วยคือเลข1นะครับหน่วยล่างคือเลข 1 ดับ 2 0เนาะก็ผ่าน งวดต่อมาครับเลขหน่วยล่างคือเลข 3 ดับ 1 กับ 7 ก็ผ่านนะครับงวดต่อมานะครับดับ 4 นะครับ หลักหน่วยล่าง ดับ หน่วยล่างคือเลข 4 ดับ 3 กับ 6 นะครับงวดต่อมานะครับ หน่วยล่างคือเลข2ดับ4และ2อ่ะผิดไป1งวดนี่เห็นไหมสลับกัน ก็ถือว่ายังเข้ายังถูกช่วยต้นทุนได้นะครับแต่ถ้ามันชนเด่นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องอัดและเน้นเข้าไปแล้วก็ มันยังชนอันนึงก็ชนเด่นอันนึงก็ชนดับก็สุดง่ายคือ เราไม่ต้องเต็มเนื้อเต็มที่นะครับก็คือเบานะ ถ้ามันมาก็ยังได้ทุนเนาะเอาง่ายๆพูดตามตรงนะครับเอา ต่อมานะครับดับหน่วยล่างคือเลข3ดับที่5กับ2นะครับก็ผ่าน นะครับจากนั้นเขาเริ่มเดินต่อมาเลยนะครับเนาะนะครับผิดอย่างละหนึ่งงวดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อยาวเลยนะครับต่อมาครับหน่วยล่างคือเลข5ดับ3กับ9นะครับก็ผ่าน ต่อมานะครับดับเลข0นะหน่วยล่างคือเลข0นะครับดับ5กับ8ก็ผ่านนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ยดับเลข5นะครับดับที่เลข0กับเลข6เนาะนะครับเลข6ก็ไปอยู่บนหลักหน่วยบนนะครับเอาไปอยู่ในบนในตายเลยนะกับเลข10กับเลข0เนี่ยดับเนี่ยนะครับนะผมถึงเลือกใช้ดับปักหลักนะครับอ่ะงวดนี้นะครับดับที่2กับ5นะครับเอส ได้ลงไปในชุดสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะเอาไปใช้แบบเหมือนเอสก็ใช้ได้ไม่ว่ากันนะส่วนเอสใช้เองทำเองก็ต้องใช้เองนะไม่หวังของคนอื่นไม่หวังข้อมูลคนอื่นนะครับไม่อย่าพึ่งของของเขามากเราต้องมั่นใจในสูตรการคำนวณของเราด้วยนะครับผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะสำหรับคลิปนี้เอสก็คงจะจบเพียงนี้ก่อนจากกันเอสก็ขอฝากช่องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดที่สำคัญอย่าลืมกดกริ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลคลิปใหม่ๆสำหรับ ข้อมูลนะครับเอสจะให้หลัง จากนี้นะครับก็คือดับตำแหน่งนะครับปักหลักเลยเนาะ110หน่วย10ล่างหน่วยล่างเนาะเพื่อไปลดต้นทุนเพื่อนๆก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ